วันนี้ทำกับข้าวเที่ยงครับเนี่ย วันนี้จะต้มยำอึ่งเนาะ ต้มยำอึ่งเลยครับเนี่ย เครื่องผมเอาใส่ไปหมดแล้วเนาะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ แล้วก็มะขามเนาะ แล้วก็มะเขือเขือเนาะ นี่จะต้มยำใส่ใบมะขามอ่อนนะครับเนี่ย น้ำน้ำประมาณนี้เนาะ ทำห้องกระเทียมใส่แล้วเนาะ เอาใส่ไปเลยเนาะ รอเดือดเนาะ น้ำเดือดแล้วเนาะ น้ำเดือดเลยเลยครับเนี่ย เราจะใส่ใบมะขามอ่อนลงไป ครับ ใส่ให้เบิดเลยเนาะ นี่ของเด็ดของเราอะ อึ่งแม่ไข่เนาะ ใส่ลงไปเลยเด้อ อันนี้บอกไข่เนาะ อันนี้ไข่เนาะผม บรู้ว่ามันไข่เนาะตัวเนี้ย <laughs> อึ่งแม่ไข่นะครับนะ ปิดหม้อครับผม เดี๋ยวเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมใส่เครื่องปรุงลงไปเลยเนาะ ปรุงมาจากบ้านแล้วด้วยครับเนาะใส่พริกผงสักหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ซีซันนะเนาะ ผมบอกเลยจุดจวดเลยเด้อครับเนี่ย โอ้ย ชิมดูกันนะ อืม ได้การแล้วครับผม พอครับ ไปครับ จอดเลยเนาะ ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนนะครับนะ นัวๆอะไรเด้อครับในผมบอกเลย ใส่พริกผงเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะ ให้มันนัวๆหน่อยเนาะ ผมบอกเลยเนี่ย ผมชอบจัดๆหน่อยเนาะ อึ่งไม่ไข่นะครับเนี่ย อึ่งฝนแรกเนาะ แหมข้าวเหนียวผมอ่ะ พกมาเป็นกระสอบครับ อ๋อ อาจจะร้อนๆหน่อยนะนะ โหออกจาก หม้อเลยเนาะ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดความร้อนครับ จิ้มดูก่อน อืม อึ่งแม่ไข่นะครับนะ บอกเลย เดี๋ยวผมซดน้ำก่อน มันร้อนเกินไปเนาะ โอ้โห มาเด้อครับนะ ต้มอึ่ง แซ่บๆเด้อครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูไข่มันเลยครับนะ ไข่ล้วนๆเลยเนะ ต้อง ผู้ใดบ่กินต้องขออภัยเลยนะ
อืม
ดูนะครับไข่มันนะ บ่เกินแล้วครับนะ จะได้มันร้อนไปเนาะ พอเพิ่งออกจากอาหารเลยเนาะ มันก็เลย ตักออกมาเนาะจับบ่ได้เลยร้อน อยู่นะครับ ไข่ล้วนๆนะ ของแท้เนาะ ดูเดี๋ยวครับนะ เบ้งๆยังไงเนี่ยเดี๋ยว เราให้ดูไข่นะครับ มีแต่ไข่ล้วนๆนะครับนะ ขออภัยคนโบกินนะ แต่ผมบอกเลย เป็นเมนูเด็ดเนาะ แน่ถ้าบร้อนนี่ผมเอามือชีกแล้วนะ มันเพิ่งออกจากอาหารเลยเนาะ มันร้อนไปหน่อย แซ่บๆครับผม มาแล้วครับนะ มากินต้มยำอึ่งแม่ไข่เนาะ อึ่ง พ่นแรกเลยเนาะนะ เมื่อวานนี้กินมกไปแล้วเนาะวันนี้กินไข่ล้วนๆเลยเนาะ แซ่บๆยำเที่ยงครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับผม